รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีแฟนหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเวลาครับ ไปดูแต้มบุกกันเลยครับทุกท่าน เปิดกระดานขึ้นมาด้วยเม็ดครับสำหรับคู่ต่อสู้ เอ ไอ เอ ไอ ใช้เบี้ยหน้าโคน มา มาดูเหลี่ยมใน อี พี นี้กัน เอ ไอ เปิดเบี้ยคู่ขวา กินตัดมาก่อนเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK หวยออกเป็นม้าโยงขวา ไม่กลัวครับ ตีเบี้ยคู่ซ้ายขึ้นมา จังหวะนี้ไอเลือกกินตัดทำลายโครงสร้าง กิน มาช็อตนี้เดินโคนขึ้นไป เตรียมตัวดัน center ไปครับ ลุย ไม่กลัวครับผม ยืนสู้เลยสำหรับม้าขาว เอ ไอ จับกิน โคนแรกม้าไป อ่ะ ได้โคน ยึดตำแหน่ง ช็อตนี้ เอ ไอ ครับผม โอ้โห เดินม้ามาจับ ไม่กลัวผม ใช้ขุนผลักหลังไว้ก่อน โอ้โห ไม่ให้ถอย ช็อตนี้เอายังไงดี เอ ไอ เอ ไอ ก็เรียกว่าทำลายเกราะครับผม แทงเบี้ยขึ้นไป โอ้โห ขุดมาล่อเป้าแบบนี้ รู้สึกจะไม่ค่อยดีนะ ผู้เล่นไปโอเค อย่ามาดูกันเผื่อมีลูกเล่นแปลกๆครับ จังหวะนี้ไปแล้วครับผม เสิร์ฟคนขึ้นไป ถอยก่อนดีกว่า ไม่สู้ ช็อตนี้จับเลย โอ้โห ขุนครับ พระเอกของเรื่องครับผม วิ่งไม่หยุดเลยครับ เดินคนดัน center ไปอีก จังหวะนี้ไล่มากลับไม่กลับ โอ้โห ไม่กลับครับ กินตัดไปเลย โชะเข้าให้ มาดอกนี้ ใช้ขุนกิน โอ้โหแต้มนี้ใช้โคนแรกไปเลย อ่าทำลายโครงสร้าง ไล่เม็ดโอ้โหจุกเลย ผู้เล่นไปโอเคเรากินตัดครับมาต้องการบุกหน้าขุน เอ ไอ บ้าง เอ ไอ ยังไม่ได้ขยับขุนเลยครับอือหือ จังหวะนี้ เดินขุนหลบตากดซะหน่อย ตามครับผมลุก อ่ะวัดเลย ผลไหม เอ ไอ ไม่เอาครับ เอ ไอ เขาเล็งแต้มนี้ครับผมจับม้าฟาดครับเปี้ยงก็ให้ลุกโอ้โห สู้ครับผม <laughs> อย่างนี้ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำไงดีก็กินครับผมกินเลย ขุนมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย งงเหมือนกันแอดผมมาทำอะไรที่นี่ครับโอ้โห เพลงฉันมาทำอะไรที่นี่ขึ้นมาในหัวเลยแอดช็อตนี้ ช็อตนี้ครับเดินขุนละสำหรับหมากแดง เอาละครับ มา เดินเรือล็อกเป้าหมาย โอ้โหจับเรือฟาดลุกใจเย็นครับแม่ ยังไม่ถึงนาทีครับผมยังไม่ถึงนาทีลุกจนครับผม ขุนขาวบอกว่าขอตายล่วงหน้าเลยได้ไหมแอดโอ้โห ช็อตนี้ครับผมไปไหนดีโอ้โหสู้สู้ด้วยนะ แน่ลายครับก็โดนปักครับ ลุก หลบมานี่ครับอืม เอาละเริ่มเข้าดงกล้วยแล้วสำหรับ ขุนขาวครับผมลุกอีกทีหนึ่ง ช็อตนี้จะไปไหนครับอ่ะ มาขอเจอหน้าแม่ทัพของฝั่งคู่ต่อสู้นะครับสำหรับผู้เล่นไปโอเคแม่ช็อตนี้ก็คงต้องมอบตัวไปตามระเบียบครับผมจบด้วย รูปนี้ในการทำรุกจนนะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาครับสำหรับ บันทึกหมากในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณพัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยฝากกดติดตามเจอกันใน อี พี หน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน